หินงอกยื่นออกมาจากพื้นดินและล้อมอสูรดวงดาวสองตัวไว้ ช่องว่างระหว่างหินงอกมีขนาดใหญ่มากและไม่มีอะไรกั้น อสูรดวงดาวสามารถกระโดดออกมาเบาๆหรือเจาะออกมาจากช่องว่างได้ อย่างไรก็ตามสัตว์เลี้ยงสองตัวเหล่านี้นอนราบกับพื้นอย่างซื่อๆ ซูผิงยกคิ้วขึ้น โดยคาดว่าเป็นของจากระบบ รางน้ำสัตว์เลี้ยงคงเป็นสิ่งนี้ เขาจ้องมองอสูรสองตัวในหินงอก ซึ่งทั้งสองเป็นอสูรต่อสู้ที่พบได้บ่อย หนึ่งเป็นเพียงหนูสายฟ้าอสูรเกรดต่ำของสายความเร็ว ต่อให้โต หนูสายฟ้าก็จะเป็นแค่ระดับหนึ่งขั้นกลาง ความเป็นไปได้ที่หนูสายฟ้าจะวิวัฒนาการต่ำมาก ต่อให้พวกมันวิวัฒนาการเป็นหนูพายุสายฟ้า พวกมันก็เป็นแค่ระดับสามซึ่งสูงสุดเท่าที่จะไปถึงได้แล้ว อีกตัวคือสุนัขไล่ตามจันทร์ซึ่งเป็นอสูรต่อสู้เกรดต่ำของสายความเร็ว เมื่อมันโต มันจะเป็นระดับหนึ่งขั้นสูง เกือบจะทรงพลังเท่าเสือไซบีเรียบนโลก ซูผิงจำได้ว่าอสูรดวงดาวสองตัวเหล่านี้ถูกฝากเลี้ยงไว้และกำลังจะโดนรับตัวไป ฉันขอเลือกหนูสายฟ้า ซูผิงคิดอยู่พักหนึ่งแล้วเลือกหนูสายฟ้า ซึ่งอ่อนกว่าเพื่อให้มีช่องพัฒนากว่า อสูรได้รับการคัดเลือก โปรดเลือกสนามบ่มเพาะ ระบบส่งเสียงดังขึ้น ทันทีที่ระบบพูดจบ แสงสีขาวก็พลันปรากฏตรงหน้าซูผิงและมันก็แหวกเป็นทรงลูกตา มีกลิ่นอายทำลายล้างบนอีกฝั่งของตาที่เปิด สามารถเบือนทุกสิ่งที่สัมผัสกับมันได้ ซูผิงรู้สึกประหลาดใจและหลังจากยืนยันว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอันตรายต่อเขา เขาจึงถามระบบว่าสนามบ่มเพาะคืออะไร สนามบ่มเพาะเป็นสถานที่หลักสำหรับการเพาะเลี้ยงอสูรและผู้ใช้สามารถเลือกสถานที่ที่สอดคล้องกับอสูรเพื่อการบ่มเพาะมันได้ สนามบ่มเพาะ ซูผิงค่อยๆนึกความรู้การบ่มเพาะง่ายๆในความทรงจำของเขาได้ การบ่มเพาะของอสูรดวงดาวจะพึ่งพาสนามบ่มเพาะ ดังนั้นร้านผสมพันธุ์อสูรดวงดาวจึงเช่าพื้นที่ใหญ่เพื่อสร้างสนามบ่มเพาะ หรือเรียกกันว่าสนามล่ามืออาชีพ และร้านค้าสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่บางแห่งก็จะมีบริการนี้ให้เพื่อการบริการที่ครอบคลุมมากขึ้น มีเพียงร้านค้าอสูรขนาดเล็กอย่างซูผิงเท่านั้นถึงมีบริการแค่ป้อนอาหารและทำความสะอาด กำลังตรวจจับอสูร หนูสายฟ้า สัตว์เลี้ยงของตระกูลสายฟ้า พบสนามบ่มเพาะที่เหมาะสม อาณาจักรเมฆสายฟ้าโบราณกำลังเข้าตกลงหรือไม่ ตกลง หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็รู้สึกว่าชื่อของสนามบ่มเพาะนี้คุ้นๆ ต้นกำเนิดของอสูรดวงดาวนั้นแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่มาจากรอยแตกบนอวกาศที่เต็มไปด้วยดวงดาว หรือดาวเคราะห์ประหลาดบางดว และบางส่วนมาจากดาวเคราะห์โบราณ อาณาจักรเมฆสายฟ้าดูเหมือนจะเป็นสถานที่กำเนิดของอสูรดวงดาวในตระกูลสายฟ้าที่ล่มสลายไปนานแล้ว กล่าวกันว่ามีอสูรดวงดาวระดับสูงมากมายในตระกูลสายฟ้า เช่นมังกรสายฟ้าของทะเลสีฟ้า เทพสายฟ้าเก้าหัว และอสูรเซเฟอร์ ทั้งหมดมาจากอาณาจักรเมฆสายฟ้า ด้วยการล่มสลายและการหายไปของอาณาจักรเมฆสยาฟ้า อสูรดวงดาวระดับสูงเหล่านี้กลายเป็นตำนานที่ยากจะพบเห็น เป็นไปได้ไหมว่าสถานที่ที่เขาจะไปตอนนี้เป็นอาณาจักรโบราณที่สูญหายไป ก่อนที่ซูผิงจะฟื้นตัว ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีแรงดูดดึงในร่างกายของเขาและบินไปที่แสงสีขาวลวงตาตรงหน้า ดวงตากำลังหมุนวน ทันใดนั้นมันก็มืด เมื่อสายตาได้รับการฟื้นฟูอีกครั้ง มันเป็นหมอกสีขาวขุ่นและเสียงฟ้าร้องดังสนั่น ซูพีตัวแข็งครู่หนึ่งก่อนที่จะตกใจเมื่อเห็น นี่คือสถานที่โบราณที่หายไป พื้นที่กว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ยักษ์ ด้านบนของต้นไม้อยู่ห่างกับท้องฟ้าเพียง10 เมตรและมีเมฆกับหมอกสายฟ้าสีม่วงประกายดูเหมือนว่ามีมังกรในเมฆ ท้องฟ้าดวงดาวไร้สิ้นสุดสามารถเห็นได้ผ่านทะเลเมฆและหมอกบาง ดาวยักษ์ใกล้และไกลเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ